วิเคราะห์บอลเด็ดวันนี้ครับวันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ2565ครับก็เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับในเดือนแห่งความรักนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยนะครับทีเด็ด4คู่วันนี้นะครับมีคู่แรกนะฮะโอลิมปิกลียงนะครับเจอกับมาร์เซยครับคู่ที่2นะฮะไปฟุตบอลโลกครับอาร์เจนตินาเจอกับโคลัมเบียครับคู่3ครับซอนซีเจอกับลูตันทาวน์ครับแล้วคู่ที่4ฮะมิลวอลเจอกับเปรสตันนอตเอ็นมาดูผลบอล4คู่เมื่อคืนนะครับผมคู่เอสโตริลกับปากอสนะครับคู่นี้เราลองปากอสนะครับได้ครึ่งนะครับคู่2ครับฟามาริเคากับอารัวก้านะครับเราไปทีมเยือนนะฮะคู่นี้ก็ได้ครึ่งครับคู่ปารีสเสมอ0-0นะครับคู่นี้เสียเต็มครับคู่สุดท้ายนะฮะ CFR คูดนะครับผมคู่นี้ก็เสมอ 1-1 นะครับก็คู่นี้ก็เสียไปนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับยังถือว่าพอได้อยู่นะครับผมมาลุยกันต่อวันนี้ครับคู่แรกโอลิมปิกลียงกับโอลิมปิกมาร์เซยนะครับในลีกเอิงของฝรั่งเศสครับตอนนี้นะครับทางลียงอยู่ในอันดับที่ 10นะฮะมาร์เซยอยู่อันดับที่ 3 ครับทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วหลายครั้งนะครับล่าสุดนี่ก็เสมอกันไป 1-1 นะครับในบ้านของมาร์เซยแล้วก็ไปเจอกันในบ้านของลียงก็เสมอกันเอง 1-1 นะครับแต่ว่าสถิติในการเจอกันโดยรวมทางฝั่งลียงเนี่ยดูดีกว่ามากเลยนะครับทางมาร์เซยเองเนี่ยฮะเคยชนะทางด้านลียงได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองครับมาดูฟอร์มช่วงนี้ของเจ้าบ้านลียงนะครับล่าสุดชนะแซงเอเตียนมา 1-0 นะครับผมชนะทัวร์นะฮะเสมอปารีสครับเสมอเมตนะฮะแล้วก็เสมอลิวก็หนักไปทางเสมอค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมก็เสมอติดต่อกันมา 5 นัดนะครับแล้วก็เพิ่งมาชนะ 2 นัดล่าสุดนี่เองนะครับผมส่วนฟอร์มของมาร์เซยนะครับ5 นัดหลังสุดชนะไป 3 เสมอ 2 นะครับถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีนะครับล่าสุดไปเสมอมงโบลิเย่มา 1-1 นะฮะชนะลอง 2-0 ครับเสมอลิวนะครับชนะบอกโดครับก็ฟอร์มดีนะครับผมยิ่งในการเล่นทีมเยือนนะฮะก็ชนะติดต่อกันมาแล้ว 5 นัดนะครับผมการเล่นนอกบ้านถือว่าทำได้ค่อนข้างเยี่ยมครับราคาบอลวันนี้เปิดมาที่ทางลียงเนี่ยต่อครึ่งลูกนะครับผมราคานี้ทำเงินไป 3 เสียไป2นะฮะทางมาร์เซยทำเงินไป 2 เสียไป 3 ก็น่าสนใจนะครับคู่นี้มาดูในสภาพผู้เล่นของทั้งคู่นะครับเจ็บ 2 คนนะครับทางด้านของโอลิมปิกลียงนะครับเป็นอาอัวแล้วก็คาเดเวียนะครับผมติดแบนเป็นดัซิวานะครับแล้วก็เหมือนว่าจะเป็นมุสซาเดมเบเล่นะครับหน้าตัวเก่งเนี่ยติดโควิดนะครับผมก็มีไม่ได้ลงหลายคนเลยนะฮะไปทีมชาติ 2 ครับก็น่าจะมีตัวเลือกน้อยกว่านะครับในด้านของลียงนะครับส่วนทางฝั่งมาร์เซยนะครับไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บนะครับผมก็มีรอเช็คฟิต 1 คนนะครับแล้วก็ไปทีมชาติ 3 คนมีบากัมบูนะครับหน้าตัวเก่งติดโควิดนะฮะฟอนเต้เช็คฟิตครับเกอร์สันนะครับกูไอและก็แบมบ้าเดียงเนี่ยฮะไปทีมชาตินะครับผมก็ดูจากรายชื่อแล้ววันนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะฮะตัวหลักส่วนใหญ่ก็ได้ลงสนามกันหลายคนนะครับอาจจะมีบางตัวนะฮะที่หมดสิทธิ์ลงสำหรับวันนี้นะครับก็มองว่าทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับโอลิมปิกลียงนะฮะฟอร์มช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับทางฝั่งของมาร์เซยก็ในการไปเยือนเนี่ยฟอร์มฮอตมากๆนะครับชนะในการไปเยือนติดต่อกันมา 5 ครั้งแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เป็นที่เจ้าบ้านลียงต่อนะครับก็น่าสนใจนะครับที่เราจะเลือกไปลองทางฝั่งของมาร์เซยนะฮะก็มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่จะบุกมาแล้วก็เสมอกันไปนะครับก็มีโอกาสสูงมากนะครับที่จะแบ่งแต้มกันไปเกมนี้ก็ขอไปทางทีมเยือนนะครับโอลิมปิกมาร์เซยครับผม มาที่คู่ที่2นะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับเป็นการเจอระหว่างอาร์เจนตินากับโคลัมเบียนะฮะวันนี้เตะในสนามของเอสตาดิโอนะครับโมนูเมนทัลอันโตนิโอเวสปูซิโอนะครับผมก็น่าจะเป็นสนามในอาร์เจนตินาแหละครับในตารางคะแนนตอนนี้ทางอาร์เจนตินามาในอันดับ2นะครับผมตามบราซิลอยู่4แต้มนะครับส่วนทางฝั่งโคลัมเบียนะครับอยู่ในอันดับ6นะฮะมี17แต้มนะครับก็ยังถือว่ามีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะครับผมที่จะได้เข้าติดท็อป4นะฮะก็เป็นสิทธิ์อัตโนมัติไปแข่งฟุตบอลโลกนะครับหรือว่าอาจจะอยู่ในอันดับ5นะฮะที่ได้เตะเพย์ออฟนะครับผมการเจอกันล่าสุดก็เสมอกันไป 1-1 นะครับเสมอ 2-2 ครับโคลัมเบียชนะอาร์เจน 2-0 ได้ในปี 2019 นะครับ และก็ทางอาร์เจนเนี่ยชนะโคลัมเบียในปี 2016 นู่นแล้วนะครับ ก็สถิติในการเจอกันนะครับผมทางฝั่งอาร์เจนตินา ค่อนข้างดีกว่านะครับ แต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยดูสูสีนะครับ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับผม ฟอร์มช่วงนี้ของอาร์เจนตินานะครับ นัดล่าสุดเพิ่งไปชนะชิลีมานะครับ2-1 เสมอบราซิลนะครับ ชนะอุรุกวัยนะฮะชนะเปรูชนะอุรุกวัยไป 3-0 เสมอปารากวัยก็ฟอร์มยังถือว่าดีจัดๆนะครับผมทางฝั่งอาร์เจนตินา10 นัดล่าสุดเนี่ยยังไม่แพ้ให้กับใครเลยนะครับผมส่วนทางฝั่งโคลัมเบียนะครับล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับเปรูนะครับชนะฮอนดูรัสนะครับเสมอปารากวัยนะครับชนะ แพ้บราซิลครับผมก็เหมือนว่าฟอร์มหนักไปทางเสมอค่อนข้างเยอะเลยนะครับทางฝั่งโคลัมเบียสำหรับวันนี้ราคาเปิดมาที่ทางฝั่งอาร์เจนตินาต่อปปนะครับก็ราคานี้ทางอาร์เจนทำเงินไป3เสียไป2นะฮะโคลัมเบียทำเงินไปถึง5ครั้งเลยนะครับก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะฮะเป็นทีมที่เสมอค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคู่นี้ผมก็มองว่าทั้งคู่นะฮะถ้าเทียบภาษีกันแล้วนะครับผมให้ทางอาร์เจนตินาดูดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าดูจากในตารางคะแนนแล้วนะครับทางฝั่งอาร์เจนตินาเนี่ยสถิติค่อนข้างดีมากนะครับยิงประตูไป 22 นะครับเสียแค่ 7 ลูกเท่านั้นเองส่วนโคลัมเบียนะครับสถิติการเสียประตูเนี่ยเสียไป 18 ลูกเลยนะครับแล้วเกมนี้ต่อปปนะครับก็สำหรับทางอาร์เจนนะครับ1ลูกก็น่าจะได้เฮแล้วนะครับก็มีโอกาสมากกว่านะฮะถ้าดูจากสภาพแล้วนะครับผมเกมนี้ผมขอไปทางเจ้าบ้านอาร์เจนตินาครับมาที่คู่ที่3นะครับในลีกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับผมสวอนซีครับเจอกับลูตันทาวน์ครับทางฝั่งสวอนซีนะฮะอยู่ในอันดับที่ 18 ครับลูตันทาวน์อยู่ในอันดับที่ 10 ในการเจอกันล่าสุดนะครับก็เสมอกันไป 3-3 นะครับในบ้านของลูตันทาวน์นะครับก่อนหน้านั้นทางสวอนซีนะครับบุกไปเฉือนได้ 1-0 นะครับในบ้านของลูตันเช่นกันสถิติโดยรวมแล้วเนี่ยทางฝั่งสวอนซีนะครับชนะเยอะกว่านะฮะเจอกัน 8 ครั้งนะครับสวอนซีชนะไป 6 เสมอ 1 นะครับแล้วก็ลูตันทาวน์ชนะได้ 1 ครั้งก็สถิติค่อนข้างข่มนิดนึงนะครับมาดูฟอร์มช่วงนี้ของเจ้าบ้านนะครับล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับฮาวซิตี้ไป 2-0 นะครับผมเสมอควีนปาร์คนะครับชนะเพสตันนอตเอ็นนะฮะเสมอฮัตเดอร์ฟิลด์เสมอเซาท์แฮมป์ตันนะครับแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ไปถึง 4-1 ก็ในช่วงนี้เสมอบ่อยเหมือนกันนะครับส่วนทางฝั่งลูตันทาวน์นะครับล่าสุดเสมอกับแบ็กเบิร์นโลเวอร์มา 0-0 นะครับเปิดบ้านชนะบริสตอลไป 2-1 นะครับแพ้ให้กับเชฟฟิลด์ ชนะเรดดิ้งนะครับชนะบอร์นมัธนะครับผมชนะทาโลเกตทาวน์นะครับเสมอฟูลแลมก็ฟอร์มของทางลูตันเนี่ยค่อนข้างถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม10 นัดหลังสุดแพ้แค่ 2 นัดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ชนะไปถึง 5 นัดครับถ้าเทียบสถิติกันแล้วก็ทางลูตันเหมือนว่าจะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับผมราคาบอลวันนี้เปิดมาที่เสมอนะครับก็ดูไปแล้วมีโอกาสเสมอได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอไปเช็คนักเตะนะครับผมสภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่นะครับทางฝั่งสวอนซีไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับส่วนทางฝั่งลูตันเนี่ยมีเจ็บ1คนนะฮะเป็นศูนย์หน้าตัวเก่งนะครับอย่างอเดบาโยนะครับและก็มีจอร์แดนคลาร์กกับซันนี่แบลลี่นะครับที่รอเช็คฟิตนะครับผมก็สภาพนักเตะวันนี้ตัวหลักส่วนใหญ่ได้ลงสนามกันดีนะครับแต่ว่าทางฝั่งลูตันนะครับเหมือนจะขาดศูนย์หน้าตัวเก่งไปก็อาจจะส่งผลต่อเกมรุกเหมือนกันนะครับผมเกมนี้ก็ทางสวอนซีน่าจะอาศัยการเล่นในบ้านด้วยนะครับน่าจะเฉือนชนะทางฝั่งลูตันไปได้นะครับเกมนี้ขอเชียร์สวอนซีครับ มาที่คู่ที่4นะครับมิลวอลเจอกับเพรสตันนอร์ทเอนด์นะครับทางฝั่งมิลวอลนะครับอยู่ในอันดับที่15ครับแล้วก็เพรสตันเนี่ยอยู่ในอันดับที่13นะครับคะแนนเนี่ยห่างกันแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับผมสถิติเจอกันล่าสุดนะครับเป็นทางมิลวอลนะครับเปิดบ้านชนะไป 2-1 นะครับแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยมิลวอลก็ไปเยือนชนะ 2-0 เช่นเดียวกันดูแล้วสถิติเจอกันช่วงหลังนี้ 4 นัดหลังสุดนะครับทางมิลวอลเนี่ยเอาชนะได้ทั้งหมดนะครับผมฟอร์มมิลวอลช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับถ้าโดยรวมเนี่ยมองไม่ค่อยดีแต่ว่านัดล่าสุดทำได้ค่อนข้างดีนะครับเปิดบ้านชนะเวสต์บรอมวิชไป 2-0 ครับและก็ทางฝั่งเพรสตันนะครับล่าสุดไปเสมอกับบริสตอลซิตี้มา 2-2 นะครับชนะเวสต์บรอม 2-0 เช่นกันนะครับในนัดที่ไปเยือนแพ้สวอนซีนะครับเสมอเชฟฟิลด์เสมอเบอร์มิงแฮมก็ถ้าดูจากฟอร์มโดยรวมทางฝั่งเพรสตันดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับผมราคาบอลวันนี้เปิดมาที่มิลวอลต่อปปนะครับก็มองแล้วคู่นี้ก็มีโอกาสเสมอกันเหมือนกันนะครับเพราะว่าทางมิลวอลเนี่ยได้เปรียบการเล่นในบ้านนะครับผมนัดที่แล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเดี๋ยวมาลองดูสภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่นะครับก็ทางมิลวอลนะครับเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับผมเซยโอโจนะครับลีโอนาร์ดวอลเลสครับแบทชอซาวิลแล้วก็แดเนียลบาลาดนะครับส่วนทางฝั่งเพรสตันนะครับมีเจ็บแค่2คนนะครับผม เอซี่บราวน์นะครับกับจอร์จเมอร์ฟี่แล้วก็ไปทีมชาติ1คนนะครับเป็นจอห์นสันครับก็สำหรับวันนี้สภาพนักเตะของทางฝั่งเพรสตันเนี่ยดูได้เปรียบกว่านะครับผมสำหรับคู่นี้เทียบกันแล้วนะครับก็ทางมิลวอลเนี่ยได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับแต่ว่าทางเพรสตันเนี่ยได้เปรียบในส่วนของตัวผู้เล่นนะครับแต่ว่าในแผงหลังของมิลวอลนะครับยังถือว่าเล่นดีอยู่นะครับ3คนนี้คูเปอร์นะครับฮัตชินสันวอลเลสเนี่ยฮะก็มีโอกาสออกเสมออีกแล้วนะครับคู่นี้ฉะนั้นวันนี้นะครับเป็นทางฝั่งมิลวอลต่อปปนะครับผมก็ขอเลือกไปทางเพรสตันนะครับผมเพราะว่าน่าจะมีโอกาสออกเสมอนะครับทางทีมเยือนน่าจะมีโอกาสมากกว่านะครับเกมนี้ก็ขอไปทางทีมเยือนเพรสตันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ4คู่ในวันนี้นะครับสรุปอีก1รอบนะครับก็คู่แรกนะครับเชียร์โอลิมปิกมาร์เซยครับคู่ที่2เชียร์อาร์เจนตินาครับคู่ที่3เชียร์สวอนซีครับและคู่ที่4นะครับขอเชียร์เพรสตันนอร์ทเอนด์นะครับก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามในช่องของดูบอลเต็งเล็งบอลเด็ดไว้ด้วยนะครับผมมีคู่ที่เด็ดมาพูดคุยทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ